สวัสดีครับทุกคนคริปโตEARN วันนี้นะฮะวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับเกมใหม่นะครับที่มันก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้น แต่เป็นเกมใหม่ที่ผมเล่นนั่นเองเนาะซึ่งเกมนี้นะครับมีชื่อว่า WidiLand นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเกมที่ สายฟรีอย่างพวกเรานะครับสามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับเล่นได้แม้กระทั่งเล่นในมือถือนะครับแต่ย้ำว่ามือถือที่เพื่อนๆที่จะเอามาเล่นเนี่ยจะต้องเป็นระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะครับผมเพราะผมลอง iOS แล้วเล่นไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่มีที่โหลดแอปพลิเคชันด้วยนั่นเองเนาะ ก็ <coughs> นะครับวันนี้เราเราไปดูกันนะครับว่าหน้าตาเกม WidiLand เป็นยังไงนะครับผมโอเคนะครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Google ก่อนนะครับแล้วพิมพ์คำว่า WidiLand นะครับผม อ่านะครับ WidiLand นะครับผม ซึ่ง WidiLand เนี่ยนะครับก็จะมี นะครับเป็นอันดับแรกเลยนะครับก็คือ widiland dot com นั่นเองนะซึ่งเป็น เว็บไซต์ของเกมนั่นเองเนาะอืม ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ได้มีการแนะนำหรือชักชวนในการลงทุนคริปโตเคอเรนซีหรือว่า Bitcoin อะไรก็ตามนะครับผมเป็นเพียงการเล่นเกมเป็นการบอกภาพรวมรีวิวหรือ cast เกมนะครับพร้อมอธิบายจากประสบการณ์ของผู้เล่นนั่นเองเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลงทุนใน GameFi หรือเกม nft นะครับควรศึกษาก่อนการลงทุนนะครับผมเพราะว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนะครับโปรดพิจารณากันไว้ด้วยนะครับผมโอเคเนาะอันนี้ก็เตือนไว้ก่อนนะครับแล้วก็ออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าไม่ได้ชักชวนนะไม่ได้แนะนำให้ลงทุนอะไรก็ตามนะครับผม โอเคนะครับผมหน้าตาของเกมเนี่ยโอ้โหผมชอบเลยนะครับน่ารักมากเลยนะซึ่งรายละเอียดของเกมเนี่ยผมอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับไปศึกษากันเอาเองนะครับเพราะผมไม่ได้อยากมาแนะนำการลงทุนอะไรก็ตามนะครับผมไม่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 พูดถึงตรงนั้นแล้วกันเนาะ นะครับเกมนี้นะครับก็จะมีทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุนนะก็บอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครอยากจะอ่านอะไรก็มาที่คำว่า document ตรงนี้เนาะแล้วก็ไปอ่านที่ white paper อะไรของเขาก็แล้วแต่นะครับเนี่ยพวกนี้นะครับก็สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับผมเออนะ เออแล้วก็ทีนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ นะครับอยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็เล่นได้ทั้งหมดเลยสองแบบนะครับอ่าหน้าตาของเกมก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับหน้าตาของเกมก็ จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยครับ เออขอเบาเสียงหน่อยเสียงดังนะครับ ประมาณนี้นะครับผมอ๋อน่ารักซะทีเดียวเลยนะครับ เอ่อนึกถึงนะครับก็คือเหมือนกับเกม Hay Day สมัยก่อนเนาะก็คือน่ารักอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีพวก Asset นะครับพวกเนี่ยพวกนี้นะครับมีอาชีพให้เราเลือกนะครับมี Breeder นะครับ Farmer แล้วก็มี Cook นะครับ นี่นะครับเป็นพ่อบ้านทำอาหารนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก Market นะครับผมแล้วก็มี Land นะครับก็พวกนี้ครับพวกนี้เราสามารถเข้าไปซื้อ land ได้นะครับเป็นพวกแบบ ที่นะครับเอาไว้ ปลูกพืชอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะอันนี้ก็จะมีเหรียญนะครับประมาณอยู่ใช้เหรียญสองเหรียญนะครับก็คือมี ไอ ดับเบิลยู เอส โอ นะครับแล้วก็มี WiDi Token นะครับอันหนึ่งนะครับเป็นเหรียญหลักแล้วก็เหรียญรองเนาะอันนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น partner ของพวกเขานะครับผมก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะผมไปเร็วๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็ เข้ามาที่ตรงนี้เลยครับคำว่า go to the app นะครับผม go to the app นะตรงนี้นะครับ นะ ให้ดูตรงนี้กดตรงนี้นะครับแล้วก็จะเข้าไปในหน้า แอปพลิเคชันนะครับหรือหน้า Marketplace นะครับของเขานั่นเองเนาะนี่หน้าหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับหน้าต่างนี้นะครับก็จะมี Marketplace นะครับมี My Investor นะครับซึ่งเรายังไม่ได้ เข้าไปเนาะเรายังไม่ได้ connect กับกระเป๋านะครับก็ยังไม่มีอะไรนะครับนี่ก็มี Marketplace นะครับผม ให้เพื่อนๆได้ลองเข้ามาซื้อตัวละครดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นสายลงทุนนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถมา connect กระเป๋า wallet ตรงนี้ได้นะครับเขาก็มีกระเป๋าให้สองอันนะครับผม มี Binance กับ MetaMask นะครับซึ่งหลายๆคนก็จะใช้ MetaMask อยู่แล้วนะครับซึ่งเกมนี้จะอยู่ใน บล็อกเชนของ Binance Smart Chain นะประมาณนี้นะครับผมขอล็อกอินเข้าไปเลยนะครับผม connect เข้าไป นะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นกระเป๋าของผมและทีเนี้ยนะครับพอล็อกอินเข้ามาก็จะมาหน้าต่างแบบนี้แล้วนะครับผมทีนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะนี่ผมเข้ามานานแล้วนะครับผม ได้สักพักหนึ่งแล้วกันนะครับก็มาที่ My Account ตรงนี้ก่อนนะครับผมนี่อันนี้นะครับก็จะมีเหรียญนะครับผม เหรียญ ดับเบิลยู เอส โอ กับ เอ็ม ดับเบิลยู เอส โอ นะซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะถอนเนี่ยจะ max max ที่ถอนได้นะครับก็คือที่ อ๋อน่าจะประมาณ ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะประมาณอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ max นะครับที่จะถอนได้ เนี่ยนี่ครับเขาบอกว่าถอนได้ หนึ่งพัน นะครับนี่นี่เห็นปะ เออถอนได้ หนึ่งพัน นะครับ ถึงจะถอนได้นะครับผม อ๋อ หนึ่งพัน เอ็ม ดับเบิลยู เอส โอ นะถึงจะถอนได้นะครับผมแล้วก็จะต้อง ติดเงินไว้ในกระเป๋าด้วยนะครับอยู่ที่ ห้าร้อย เอ็ม ดับเบิลยู เอส โอ ถึงจะถอนได้นั่นเองเนาะ ก็อันนี้ก็ค่อยๆว่ากันตอนถึงเวลาถอนแล้วกันเนาะแล้วก็นี่ครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Account Setting ตรงนี้นะ ซึ่งตรงนี้ผมก็ได้ทำการลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ของผมนะครับแล้วก็ Password นะครับให้เพื่อนๆกรอกรายละเอียดให้หมดเลยนะครับอีเมลตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมเออ คือเป็นอีเมลที่เอาไว้ยืนยันเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรผลกับอีเมลของเราเนาะแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนอีเมลได้ตลอดนะครับ password ก็เปลี่ยนได้ตลอดนั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองเนาะ ทีนี้ อ่าพอจากนั้นนะครับเพื่อนๆอยากจะเข้าไปเล่นเกมนะครับก็อ่าเพื่อนๆทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะเออแก้ไขอะไรเรียบร้อยแล้วครับลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาเพื่อนๆจะเล่นเกมนะครับก็เข้ามาที่ตรงนี้ครับกด play game ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เกมของ อ่า WidiLand ตรงนี้นะครับมีหน้าตาเป็นยังไงแล้ว มีอะไรแนะนำนะครับผมจะมาเล่าให้ฟังเนาะโอเคไปดูเลยครับ เข้าไปที่ play game นะครับผมเดี๋ยวผมกด เอฟ สิบเอ็ด เลยนะจะได้แบบเห็น เขาเรียกว่าหน้าต่างอย่างเต็มๆเลยนะครับนี่หน้าตา คือผมชอบ คือเกมมากเลยอ่ะคือภาพสวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่นะครับผมจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกรอก username ของเพื่อนๆนะครับแล้วก็ กรอกอ่า password นะครับผมจากนั้นก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เราสามารถเล่นในคอมกับเล่นใน ไอ้นี่ได้เลยนะเล่นในคอมกับเล่นใน อ่าโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอปรับเสียงแป๊บหนึ่งนะ เสียงมันรู้สึกจะดังไปนะครับ เออเกมนี้นะครับก็คือ ถ้าปรับเสียงเลยคือปิดเลยนะครับโอเคครับประมาณนี้นะครับผมก็ ตั้งค่านะครับก็มีแค่นี้นะครับผมมีแค่ music แล้วก็ sound นะครับซึ่งเป็นการแบบ ปิดเลยครับกับเปิดนะครับแล้วก็ปุ่ม logout ตรงนี้นะครับผม อ่ะทีนี้ครับผมพอผมเล่นได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็เนี่ยผมก็พยายาม จะอธิบายให้เพื่อนๆฟังว่า เกมนี้นะครับเราจะหาตังค์จากเกมนี้ได้อย่างไงนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับเขาจะมี quest ให้ทำนะครับผมนี่แบบนี้เลยเนี่ยผมทำไปแล้วนะครับตั้งแต่เช้านะผมทำไปสิบหก quest แล้วนะครับซึ่งถ้าเราทำครบสามสิบ quest เนี่ยนะครับผมเราจะได้ห้าสิบ ห้าสิบ เอ็ม ดับเบิลยู เอส โอ นะแล้วก็มี achievement นะครับซึ่งเป็นความสำเร็จแต่ละอันนะครับอย่างเช่นเนี่ยห้าร้อยนะครับผมห้าร้อย corn นะครับก็คือข้าวโพดห้าร้อยเนี่ย เราจะได้ เงินตรงนี้อีกยี่สิบนะครับผม แล้วก็มิ้วนะครับผลิตนมได้อีกร้อยขวดเนี่ยเราจะได้สิบ สิบ ดับเบิลยู เอส โอ นะ เอ็ม ดับเบิลยู เอส โอ นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือเงินที่เราจะได้นะครับผมสำหรับสายฟรีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับสมมุติเพื่อนๆเนี่ยมาดูตรงนี้นะครับว่า วีเดียนตรงนี้ครับเราเป็นศูนย์ ศูนย์ใช่ไหมเราเป็นศูนย์นะครับผมซึ่งตรงวีเดียนศูนย์ตรงนี้นะครับเราจะ ได้เงินนะครับได้เงินอยู่ที่ประมาณห้าสิบ แต่ถ้าเห็นไหมครับว่าถ้าเรา unlock วีเดียนหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะสามารถ นะครับ ได้เงินอยู่ที่ประมาณเนี่ยครับประมาณ ถ้าดูจากตรงนี้ก็ได้ประมาณ สามร้อย นะ สามร้อย สามร้อย เอ็ม ดับเบิลยู เอส โอ นั่นเองนะครับ ก็ใช้เงินลงทุนนะครับในการ ทำให้เกิด วีเดียนขึ้นมานั่นเองเนาะ อันนี้ก็มีลักษณะการเล่นเกมก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ผมจะเริ่มทำการเล่นเกมให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ว่ามันเล่นยังไงนะครับผม อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆมาดูที่เจ้าตัวนี้ครับ ออเดอร์ที่เพื่อนๆ จะต้องทำภารกิจให้เสร็จนะครับผม ภายในหนึ่งวันนะ เออเนี่ยนะครับผม อันเนี้ยจะมีน้ำตาล มีคุกกี้เนี่ย ซึ่งอันเนี้ยผมอะ ทาง ฟาร์มผมอะครับ ไม่มีน้ำตาลนะครับ ไม่มีคุกกี้เนาะ ไม่มีไข่นะครับ ก็ไม่มีก็ทิ้งครับ ไม่ ไม่สามารถทำให้ได้นะครับผม ผมผมมีนม มีนมเนี่ยผมทำได้นะครับ แล้วก็ข้าวโพด แล้วก็ข้าวบาเล่นะครับ ข้าวสาลีไม่ใช่ข้าวบาเล่ เออ ผมสามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็น quest ที่เราจะต้องทำนะครับผม ซึ่งตอนเนี้ย ผมมี อันนี้อยู่ประมาณ สิบห้า อันนะครับผม อ่า เป็น sugar cane นะ หรือเป็นอ้อยนั่นเองเนาะ ก็ค่อยว่ากันนะครับ ค่อยค่อยค่อย ค่อยส่ง deliver นะครับผม ตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ย สิบห้าคูณสิบห้า อ่า สิบห้าทับสิบห้า หมายถึงว่าด้านหน้าเนี่ย เรามี sugar cane สิบห้า อันนะครับ แล้วเขาต้องการ สิบห้า นั่นเอง ซึ่งการที่เขาทำแบบนี้นะครับ มันจริงๆมัน delivery มันต้อง delivery ได้ถูกไหม แต่ทีเนี้ย เราส่งไม่ได้เพราะว่าการที่มันมี สิบห้า ก็คือเขาต้องการ สิบห้า เนี่ย ถ้าเราส่งไปเลยเนี่ย มันจะเป็นศูนย์ ซึ่งทางเกมเนี่ยเขาจะไม่สามารถ อ่า เขาไม่ทำให้ให้ sugar cane เป็นศูนย์ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น เหมือนเมล็ดพันธุ์นะครับ เอาไว้ต่อได้นั่นเอง เอาไว้ทำให้คูณ อ่า ปลูกต่อไปได้นะครับ ซึ่งการปลูกแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะ หนึ่งเมล็ดนะครับ ก็จะได้สองเมล็ดนะครับ ประมาณนี้เนาะ อย่างเช่นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับ อันนี้ก็เป็นโกดังนะครับ ผมมี sugar cane สิบห้า ใช่ไหม มีข้าวโพดอยู่สี่นะครับ แล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่าข้าวสาลีเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูนะครับ ถ้าผมกดข้าวสาลีตรงนี้หนึ่งอันนะครับผม หนึ่งครั้งนะครับ นะครับผม อ่า เราก็จะมีข้าวสาลีในโกดังอยู่ที่สองอันเห็นไหมครับ ถ้าเราปลูกหนึ่งอันนะครับ ปลูกตรงนี้หนึ่งอัน ปุ๊บ หนึ่งอันนะครับ อ่า ถ้าเก็บอีกทีนึงนะครับ เป็นแบบนี้ก็จะได้อีกสองนะครับผม เห็นไหม มันก็จะได้อีกสองอันขึ้นมา เห็นปะครับ เป็นสามนะ เห็นปะ ประมาณนี้นะครับ เกมลักษณะของเกมก็จะเล่นประมาณนี้ครับ เออ นะ วันนี้เรามาทำภารกิจให้จบกันดีกว่านะครับผม ปลูกไปเลยนะครับ เออ ผมต้องปลูก sugar cane เนาะ นะครับ เก็บ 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 เก็บให้หมดครับ แล้วก็ปลูกใหม่ครับ ประมาณนี้ครับผม สิ่งที่เขาต้องการคือที่ผมจะทำคือต้องทำนมให้ได้อีก อีกห้าขวดนะครับ ประมาณนี้ ก็คืออีกสองขวดเนาะ ไม่รู้ว่าตรงนี้มีหรือเปล่า โอเค โอ้ ต้องการ นะครับ นี่วัวเขาจะมีให้สามนะครับผม มีวัวให้สามตัวเนาะ แล้วก็มี ตรงนี้นะครับ เราสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับผม เป็นอีกหนึ่งตัวเนาะ โอเคนะครับ รอครับ อันนี้จะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนะ เนี่ยนะครับ ใช้เวลาหนึ่งนาทีในการปลูกข้าวนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมรออีกสักแป๊บหนึ่งก่อน เนี่ยปลูกให้หมดก่อน ครับ ขนมปังนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับว่าเขาต้องการอะไรบ้าง มีข้าวสาลีใช่ไหม แล้วก็มีไข่นะครับ ซึ่งไข่ผมไม่มี ผมเลยไปทำคุกกี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดด้วยนะครับ แต่ผมไม่อัพนะ ผมไม่รู้ว่าต้องอัพยังไงนะครับ ก็ค่อยว่ากัน แล้วก็ มีหลักการนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าผมปลูกเนี่ยผมทำการลงแปลงปลูกผักไปหนึ่งอันนะครับ ปุ๊บ เพื่อ เพื่อช่วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ เพื่อช่วยให้เราแบบมีแปลงปลูกผักเพิ่มมากขึ้นนะครับ นะฮะ อย่างเงี้ย โกดังเนี่ยเขาจะมีแคปให้เราอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ ตอนนี้มีแปดสิบสอง ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ มันก็จะเต็มไปเรื่อยๆนะครับ ของพวกนี้ซึ่งเราปลูกไม่ได้นะครับ เนี่ยแครอทพวกโกโก้เนี่ยเราปลูกไม่ได้นะ เอ้ย เออโกโก้ใช่ไหม นี่แล้วก็ฝ้ายนะครับ แล้วก็ยางอะไรเนี่ย ผมปลูกไม่ได้ครับ เพราะผมไม่มี land ใช่ไหม ผมต้องไปซื้อ land เพิ่มนะครับ ทีเนี้ย มันก็จะมาเรื่อยๆกับตามเลเวลตรงนี้ครับ เห็นปะ มันจะมาเรื่อยๆกับเลเวลตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้น ผมจะต้องมีฟาร์มตรงเนี้ย อ่า แปลงปลูกผักอันเนี้ย เพื่อเอาไว้ระบายพวกเนี้ยครับ พวก พวกข้าวโพดพวกอะไรตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ ลด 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 cap ของ ของ โกดังเก็บของนั่นเอง นี่ประมาณนี้ที่ของผมนะ อ่า โอเค ปิดครับ อ่ะ โอเคนะครับ สมมุติว่า สมมุตินะครับว่า ผมต้องการที่จะเปลี่ยนฝั่งนะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมรออีกสิบนาทีแล้วกันนะ รออีกสิบนาทีก่อน อีกเจ็ดนาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่า ตัวละครนะครับ สามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย เพิ่ม เดี๋ยวถ้าแปลงปลูกผักตรงนี้เต็มนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ว่างนะครับ เราสามารถปลูกได้สองฝั่งเลย แต่ว่าต้องทำทีละครั้งนะครับผม คือจนกว่าจะให้ เก้าช่องเนี้ยเสร็จทุกอันแล้ว เราถึงสามารถเปลี่ยนไปอีกฝั่งหนึ่งได้นั่นเอง ประมาณนี้ครับ โอเค ตอนนี้มี achievement ที่เราสามารถ ส่งได้แล้วนะครับ นี่ก็คือเรา delivery ไปได้เลยนะครับ ส่งนี่เลยครับ ข้าวสิบ เขาต้องการสิบอัน ข้าวโพดสิบนะครับ แล้วก็ อันนี้อีก นะครับ ชูการ์เคนอีกสิบนะครับ เราสามารถส่งได้ก็ส่งครับ ปุ๊บ แอบ แล้วเขาก็จะ เพิ่มนะครับ เพิ่มภารกิจใหม่ให้เราอีกอันหนึ่งนะครับผม อ๋อ ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้พอดีเลยอะ อ่ะผมลองปึ๊บโอเคได้นะครับรอนมอีกสิบนาทีนะครับผม ประมาณนี้ครับผมเกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับสำหรับ สายฟรีนะอ่าแล้วก็ลงแปลงไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ข้าวโพดเนี่ยใช้เวลาประมาณสองนาทีนะครับผม อันนี้ใช้เวลา sugar cane ใช้เวลาสิบนาทีนะในการเล่นนะครับ ก็ อ่ะเพิ่มไปเลยครับ ประมาณนี้ครับรอครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ อ่ะประมาณสองนาทีเนี่ยเราก็ไปทำอย่างอื่นนะครับไปเล่นเกมอื่นไป อ่าทำอะไรก็ได้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่มีกิจกรรมเล่นนะครับก็ไม่ต้องมานั่งเครียดอะไรมากครับ วันหนึ่งก็เล่นสักแป๊บหนึ่งครับ พักเที่ยงพักกลางวันค่อยมานะครับค่อยมาเก็บก็ได้นะครับ อืมจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบ จ้องตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากนั่งจ้องก็ ก็ก็ก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้ครับเกมก็จะเอื่อยๆประมาณนี้หน่อยโอเคนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเหลือ quest อยู่ยี่สิบเก้านะครับเหลืออยู่หนึ่งอันนะผมทำ quest ไปแล้วยี่สิบเก้าอันนะครับผมก็ตอนนี้นมนะครับได้แล้วนะครับนี่ กดรับเลยนะครับปุ๊บ จากนั้นนะครับก็มาทำส่ง quest นมตรงนี้นะครับสิบอันนั่นเอง เออโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ผมได้ achievement อยู่ โหอีกขออีกนิดนึง ขอเก็บอันนี้ก่อนนะครับ น่าจะได้ achievement อีกนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า โอเคไหม เออคอนอีกห้าร้อย อ้าวทำไมไม่ได้ล่ะ ปลูกก่อนนะครับขออีกนิดนึง นะครับ อ่าได้แล้วได้ achievement อีกแล้วนะครับอ่ะเราปลูก ข้าวโพดไปแล้วนะครับอ่าห้าร้อยสามอันนะครับผมกด ตรงนี้นะครับก็จะได้เงินอีกยี่สิบ เอ็ม ดับเบิลยู เอส โอ นะครับผมนี่ได้มาแล้วนะครับผมจากนั้น quest daily ประจำวันนะครับ quest ประจำวันเนี่ยเราก็ได้อีกแล้วนะครับส่งไปแล้วสามสิบออเดอร์พอดีเป๊ะนะครับก็ collect เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็สรุปแล้วนะครับวันนี้เราได้ประมาณนะครับเจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบ เอ็ม ดับเบิลยู เอส โอ เนาะประมาณนี้นะครับผมก็ปลูกอันนี้เผื่อไว้พรุ่งนี้นะครับแล้วก็ quest ที่เหลือนะครับอันนี้คือ quest ที่ผมทำไม่ได้นะผมก็ทิ้งไปนะครับก็พรุ่งนี้ก็จะปลูกอ่าอันนี้ได้อีกหนึ่งอันนะครับอันเนี้ยอันนี้หนึ่งอันนะครับผมอันนี้ ถ้าปลูกทิ้งไว้น่าจะโอเคนะเอาเก็บไปแล้วนะครับ เอาอันนี้ก็เดี๋ยวส่งพรุ่งนี้นะครับผมอ่าได้อีกหนึ่ง quest แล้วพรุ่งนี้นะครับก็เทคนิคก็เล่นประมาณนี้นั่นเองเนาะ นี่ครับก็เกมนี้ก็เล่นง่ายนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผมแต่ก็ใช้เวลาแบบเยอะเหมือนกันนะครับผมกับเกมนี้เนาะ ก็ถ้าสมมุติว่าคอมพิวเตอร์ใครแรงนะครับหรือว่าเล่นในมือถือได้นะครับก็จะดีมากเลยนะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันใช้เวลานานนะครับผมจะได้เอาเวลาไปเล่นเกมอื่นอย่างเช่น Morning Moon Village ที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็เกมนี้ก็เล่นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเราจะพาทุกๆคนนะครับไปโหลดเกม อ่า widiland นะครับด้วยมือถือนั่นเองเนาะโอเคนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้นะผม จะได้รู้นะว่าทุกทุกคนดูคลิปนี้แล้วเป็นยังไงนะครับผมหรืออยากจะให้ผมไปลงเล่นเกมอะไรนะครับก็สามารถบอกได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้นะครับคริปโตEARN ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับบ๊ายบาย